กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและท่านผู้รับชมทุกท่าน กระผมชื่อเด็กชายธารธารายางทอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนนครชัยประชาสรรค์จะมากล่าวสุนทรพจน์ เชิดชูกตัญญูรู้คุณแม่ ครูผู้ฝึกสอนคุณครูก้องกิติกรผิวดี อำนวยการฝึกซ้อมโดยผู้อำนวยการณัฐพรชัยศรี คำว่าแม่ไม่มีอะไรจะมาเปรียบได้ พระคุณของแม่ที่มีต่อเราไม่มีวันทดแทนได้หมด แม่ดูแลเราอย่างใกล้ชิด แม่ดูแลเราอย่างดี แม่แค่คนเดียวยังเลี้ยงเราได้ ทำไมเราจะเลี้ยงแม่บ้างไม่ได้ เพราะแม่เราไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดชีวิต แม่รักเราเราก็ต้องรักแม่บ้าง แม่ต้องการให้เราเป็นคนดี และอยากให้เราอยู่อย่างสบาย ถึงแม่จะไม่กินอิ่มและจะลำบากแค่ไหน แต่แม่ก็อยากให้ลูกกินอิ่ม นั่นแหละคือพระคุณของแม่ เราทุกคนต้องทำความดีเพื่อแม่ แม่ต้องทำงานหนักเพื่อที่จะให้เราได้เรียนให้เหมือนคนอื่นๆ เงินที่แม่หามาได้แต่ละบาทนั้น แม่ต้องแลกด้วยเหงื่อ เพื่อที่จะให้เราเรียนสูง พระคุณของแม่เราไม่มีวันทดแทนได้หมด แต่อยากให้เราเป็นคนดีไม่เกเร และอยากให้เรามีความสามัคคีกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ แม่และทุกๆคน แม่ไม่ว่าเมื่อเราผิดถึงเราทำผิด แม่ก็จะตักเตือนไม่ให้เราทำผิด แม่คือผู้มีพระคุณอันสูงสุด ไม่เคยตีเราถึงเราทำผิด แม่ก็จะตักเตือน แม่ตักเตือนเราบางทีก็ลงโทษ เพื่อหวังที่จะให้เราไม่ทำผิดอีก และเป็นเด็กดีต่อทุกๆคน แม่ต้องทนกับเราที่เราได้ไปก่อเรื่องเอาไว้ให้แม่จนปวดหัว บางทีก็แทบช็อก เพราะเราทำตัวไม่ดี เราต้องเป็นเด็กดีตามที่แม่ตั้งใจสอนเรามากันตั้งแต่เด็ก และต้องช่วยเหลือคนที่ลำบาก แต่ต้องช่วยในทางที่ดี ไม่ได้ช่วยในทางที่ไม่ดี เราต้องไปไหว้แม่บ้าง ไม่ใช่แค่วันแม่ แต่ต้องไหว้ท่านทุกวัน และต้องตอบแทนพระคุณและค่าน้ำนมของแม่เราทุกวัน ขอบคุณค่ะ